เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยไอ้เหมียว มาขวางหน้ารถทำไมเนี่ย นี่ แกมายืนขวางหน้ารถแบบนี้ก็โดนรถชนหรอก ยังไม่ได้ชน
ฉันเตะขาโตมาตั้งหาก
เอ้า
เจ็บมากเลยแก
เฮ้ย
ไม่รู้กระดูกแตกหรือเปล่าเนี่ย
แกเป็นอะไรมากปะเนี่ยไปหาหมอไปหาหมอไป ค่อยๆค่อยๆโอ้ยหนักเลยหนักเลยเอาระวังระวัง
โอ๊ย
โอ้ยใจเย็นใจเย็น โอ้ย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 เจ็บปะเนี่ย
โอ๊
โอเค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 ไป
ย
ไอ้เหมียว ไหนแกบอกว่าไปโรงพยาบาลนี่มันร้านทำป้ายนี่หว่า
เปิดหลังรถให้ด้วย
เหมียวเอ้ย เอา นี่แกเป็นเอามากกันนะไอ้เหมียว ถึงขั้นทำ standee เลยเหรอวะ
ก็ฉันอยากอยู่กับคุณปานเทพไปตลอดกาล
เป็นเอามาก
ขับไปเถอะนะ
เออ
Perfect match
Perfect พอไหม
กวนเหรอ
เปล่า perfect ไงดีป่ะ
ขอบใจนะ